www.s-amulet.com ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับผมทนายชาติ ราชครูมารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คุณผู้ชมครับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมสุดยอดวัตถุมงคลซึ่งสวยงามมีความเข้มขลังสวยงามมากที่ว่าสวยงามเนี่ยคือสวยงามถึงพร้อมด้วยเทวศิลป์ถ้าพูดถึงความสวยงามนี่ผมให้แทบจะ10เต็ม10เลยทีเดียว นอกจากนั้นก็มีความเข้มขลัง มีพลังอิทธิคุณสูงส่งมาก วัตถุมงคลที่ว่าเนี่ยก็คือพระนารายณ์ทรงครุฑหรือว่าพระนารายณ์ครองเมือง ซึ่งอำนวยอิทธิคุณทางด้านรุ่งเรืองฤทธิ์มหาอำนาจ มหาบารมี ดังมีแก้วสารพัดนึกเลยทีเดียว ส่วนครูบาอาจารย์ผู้สร้างผู้ปลุกเสกนั่นก็คือ หลวงปู่ครูบาเมือง ฐิตสทฺโธ แห่งวัดปางมะกง ตำบลปิงโค้ง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ครับ อันหลวงปู่ครูบาเมืองนั้นท่านเป็นพระสงฆ์ซึ่งผมก็จะต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าท่านเป็นตัวจริง เรืองเวทวิทยาคมมาก ท่านถือเอกา ถือเอกาก็คืออยู่แต่ตัวผู้เดียว แฝงตัวเร้นกายไม่ข้องแวะยุ่งเกี่ยวกับหมู่คณะ ถือเอกาอยู่ในป่าช้าเป็นวัด อายุท่านในตอนที่สร้างพระนารายณ์ทรงเมืองเนี่ยอายุได้ 85 ปี ท่านอยู่ที่วัดปางมะกง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ที่จะพูดถึงพระนารายณ์ทรงเมือง หรือว่าพระนารายณ์ทรงครุฑของหลวงปู่ครูบาเมืองนั้น อย่างที่บอกแล้วครับ ครูบาเมืองท่านเป็นพระสุปฏิปันโน ผู้ถือเอกาอยู่ในป่าช้าเป็นวัด ไม่ใช่ธรรมดานะองค์นี้ ท่านตั้งใจปลุกพระคาถา จนครบพระธรรมขันธ์ ปลุกเสกเลขยันต์สามหาบ ปลุกวิชาทั่วทั้ง8ทิศ ปลุกจิตคนทั้ง4มุมเมือง แน่ ปลุกวิชาทั่วทั้ง8ทิศ ปลุกจิตคนทั้ง4มุมเมือง ลงในองค์พระนารายณ์ครองเมือง ซึ่งรุ่งเรืองฤทธิ์ คุณผู้ชมครับในคัมภีร์พุทธเวท ยกย่องว่าไม่ใช่ต้องที่จริงต้องไม่ใช่คัมภีร์พุทธเวทสิในคัมภีร์ไตรเวท ยกย่องว่าพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุด มีฤทธิ์เหนือเทพเจ้าอื่นใดเป็นหนึ่งในสามมหาเทพซึ่งเรียกว่ามหาตรีมูรติ พระนารายณ์เนี่ยท่านมีหน้าที่ในการปราบปราม นะทำให้เกิดความสุขความเจริญแก่ผู้บูชาคราใดที่โลกมีความทุกข์เดือดร้อนจะถึงกาลอวสานพระนารายณ์ก็จะทรงอวตารลงมาปราบปรามสิ่งเลวร้ายหมู่มารต่างๆอสูรต่างๆสร้างความสงบความร่มเย็นเป็นสุขไปให้แก่โลกทีนี้หลวงปู่ครูบาเมืองเนี่ยท่านสร้างพระนารายณ์ครองเมือง ท่านดูรูปลักษณะก่อนนะครับเป็นรูปร่างของพระนารายณ์ ทรงเทวอาวุธเป็นอาวุธคู่คงพระกรสี่อาวุธสี่เทพสัตตาประทับเหนือพญาครุฑราชปักษาในท่าเสด็จออกปราบความยากจน ไล่ความทุกข์ภัยต่างๆขจัดปัญหาอุปสรรค แล้วก็เสด็จมาเป็นกำลังในการช่วยเหลือผู้คน พระนารายณ์ครองเมืองของหลวงปู่ครูบาเมืองนั้น นี่ผมบอกแล้วว่าถ้าจะเอาด้านความสวยงามเทวศิลป์ผมให้10เต็ม10ท่านดูนะที่ให้10เต็ม10เพราะอะไรเพราะว่านี่คืองานคนทำคนปั้นไม่ใช่งานปั้นด้วยคอมพิวเตอร์ไม่ใช่งานเขียนสแกนเขียน 3D แล้วก็มาสแกนมาปรับแต่งในคอมนี่คืองานคนถากคนปั้นคนทำเป็นงานขึ้นรูปด้วย ถ้าเข้าใจไม่ผิดก็น่าจะเป็นสีผึ้งเป็นขี้ผึ้งขี้ผึ้งสำหรับปั้นพระนะครับ เนี่ยมีความละเอียดสวยงามชดช้อยขนาดเนี้ยผมเลยบอกว่านี่สวยงามตามหลักเทวศิลป์จริงๆ แล้วคุณดูนะครับงานเนี่ยละเอียดขนาดองค์ก็ไม่ได้ใหญ่คือความสูงตั้งแต่สูงสุดยันฐานพระครุฑตั้งแต่ พระมงกุฎของพระนารายณ์ยันฐานพญาครุฑเนี่ย สูงแค่เพียง 3.5 เซนติเมตรโห3เซนครึ่งเท่านั้นเอง ช่างปั้นปั้นได้ยังไงปั้นแบบมีมิติสวยงามดูจักร แล้วก็ดูตรีศูลที่ทรงดูปีกพญาครุฑเนี่ยความสวยงามของคนปั้นโดยแท้10เต็ม10ผมให้คะแนนความสวยงามคะแนนเทวศิลป์ถูกต้องครบถ้วน10เต็ม10เลยทีเดียวถ้าสำหรับผมนะนารายณ์ทรงครุฑหรือว่านารายณ์ปราบไตรจักรของหลวงปู่ผาดอภินันโทแห่งวัดไร่อำเภอวิเศษชัยชาญนั่นสวยงามอันดับหนึ่ง เป็นงานคนปั้นสวยงามอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะอันนี้นารายณ์ครองเมืองของครูบาคลองนี่ก็สวยงามเรียกว่าสวยงามลดหลั่นลงมาหน่อยนะแต่ว่าสวยงามระดับที่ พิษแล้วชมแล้วก็ติดตาตรึงใจมิใช่น้อยครับ พระนารายณ์ครองเมืองเนี่ย พุทธคุณสูงส่งหนุนดวงเสริมดวงเพราะเป็นองค์มหาเทพสูงสุดมีคุณทางด้านมหาปราบ นะพระนารายณ์นี่ต้องมหาปราบ ขจัดสิ่งเลวร้ายทำลายอุปสรรคขวากหนามปัดเคราะห์กรรมที่อุดกั้น ตันความเจริญความเจริญก้าวหน้าของชีวิตความผาสุกของชีวิตเนี่ยมีเคราะห์มีกรรมมาอุดมากั้นเอาไว้พระนารายณ์จะทรงปราบปรามให้มาลายหายสิ้นไปพระนารายณ์ทรงเมืองจึงเหมาะกับใคร 1. ผู้ที่รับราชการ คนที่รับราชการทหารตำรวจหรือว่าข้าราชการฝ่ายปกครองข้าราชการประจำกรมกองแผนกต่างๆประจำกระทรวงต่างๆหรือว่าข้าราชการนักการเมืองท้องถิ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยขึ้นชื่อว่ารับราชการนะก็ดีหมดดีด้านไหนอ้าวก็ต้องดีด้านเจริญก้าวหน้าเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะสิครับใครมีบ้านช่องที่อาศัยร้านค้าบริษัทอยู่ในทางอับทางตันหรือว่าทางสามแพร่ง สังเกตดูยังไงล่ะครับอ้าวก็ดูที่ว่าอยู่แล้วก็ไม่ค่อยเจริญสักเท่าไหร่ค้าขายก็ไม่ค่อยดีกิจการไม่ค่อยก้าวหน้ามีแต่ทรงกับทรุดถูกคุณคนคุณไสยถูกทำไสยศาสตร์ใส่ทำอาถรรพ์ใส่ต่างๆมีอาการเสื่องซึมซึมเศร้า คุ้มข้างบ้างหรือว่าพวกที่ต้องธรณีสารอ้าวหลายๆท่านอาจจะไม่รู้จักคนที่ต้องธรณีสารนี่คือคนประเภทไหนสังเกตดูง่ายๆครับคือคนที่ทำการงานมักจะไม่ค่อยสำเร็จ รับราชการหรือว่าทำงานบริษัทต่างๆไม่ค่อยก้าวหน้าเจ้านายไม่ค่อยรักไม่ค่อยใคร่ลูกน้องไม่เคารพเพื่อนฝูงเนี่ยจะชอบแทงข้างหลังทำอะไรก็จะโดนขัดแข้งขัดขาไปหมด และอีกอย่างหนึ่งก็สังเกตง่ายๆว่า มีกลิ่นตัวแรงมีกลิ่นตัวแรงนี่อันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็จะมักจะเห็นภูตผีปีศาจเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นเป็นประจำเนี่ยพวกนี้เป็นพวกที่ต้องธรณีสารธรณีสารนี่มีเยอะแยะนะครับมีหลายบทหลายข้อห้ามด้วยกันถ้าเป็นโบราณอาจารย์เป็นตำราเก่าๆท่านจะเรียกว่าต้องอุบาทต้องพินทุอุบาทต่างๆอุบาทพินทุหรือว่าธรณีสารเนี่ยมีมากมายหนึ่งในหลายๆผมจำได้นะหนึ่งในหลายๆข้อก็อย่างเช่น ไก่ขึ้นไปไข่บนบ้านนะตุ๊กแกตีอกผางหรือว่าจิ้งจกร้องทักหรือว่าปลวกขึ้นบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าต้องธรณีสารเป็นอาการของการเกิดอุบาทพินทุสมัยโบราณท่านเชื่อกันอย่างนี้นะแต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยเราก็ถือว่าเรื่องพวกนี้บางเรื่องวิทยาศาสตร์ก็ หาเหตุผลมาตอบได้ ดังนั้นการต้องธรณีสารในยุคปัจจุบันเนี่ยก็จะหมายความเอาว่าผู้ที่ต้องพระเคราะห์ ผู้ที่ทำกิจการการงานต่างๆไม่ค่อยเจริญรุ่งเรืองไม่ค่อยเจริญก้าวหน้าเท่าที่ควรก็บอกว่าคนที่ต้องธรณีสารต้ององค์การต้องอุบาทต้องพินทุต่างๆเนี่ยหนึ่ง เป็นช่วงของถ้าทางโหราศาสตร์ก็จะต้องบอกว่าเป็นช่วงของเทพนพเคราะห์มาเสวย วิบากกรรมในเรือนตนเองในลัคนาของตนเองนะหรือว่าเป็นช่วงที่ดาวที่ให้คุณให้ผลเสื่อมถอยหรือว่าเดินถอยหลังด้นถอยหลัง ดวงดาวโคจรไม่เป็นไปตามปกติสุขโดยทั่วไปหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทั้งหลายทั้งปวงที่เล่าให้ท่านฟังเนี่ยก็จะบอกว่า ในยุคสมัยนี้นะครับ ก็หาที่พึ่งซะสินะที่พึ่งที่คุณจะสร้างคุณจะทำได้หนึ่งทำบุญใส่บาตรหรือว่าไหว้พระสวดมนต์เจริญสมาธิทำบุญสุนทานต่างๆนี่ก็เป็นที่พึ่งซึ่งอันนี้แหละถือว่าเป็นที่พึ่งอันเอกที่พึ่งอันแรก 2. การขอพรเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนี่ผมรวมตลอดไปจนถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับขอพรคุณพ่อคุณแม่ขอพรท่านผู้มีพระคุณต่างๆครูบาอาจารย์ ให้ท่านช่วยพิทักษ์รักษาคุ้มครองดวงชะตาเราหรือว่า 3. หาของดีมาติดตัวพระนารายณ์ครองเมืองที่หลวงปู่ครูบาเมืองท่านสร้างเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นของดีซึ่งจะช่วยกำจัดอุปสรรคขวากหนามโดยเฉพาะในเรื่องของพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก ต้องธรณีสารต้องพินทุอุบาทต่างๆเนี่ยก็จะช่วยให้คลี่คลาย คนดวงไม่ดีพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกทำมาหากินติดขัด ปัญหาต่างๆอุปสรรคตลอดเวลานะท่านว่าเป็นตัวเคราะห์เสวยอายุตัวเคราะห์ให้ผลหรือว่าพระราหูกินดวง เคล็ดลับ ไม่ต้องพูดไม่ต้องคิดอะไรมากพระนารายณ์ครองเมืองนี่แหละครับ บูชาเพื่อทำลายอาถรรพ์หรือว่าพวกชอบบนบานศาลกล่าวบนแล้วไม่แก้บ้างแก้ไม่ถูกแก้ไม่ครบหรือว่าบางทีลืมแก้แหมคนที่บนบ่อยๆไปเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเจอศาลที่ไหนหลวงปู่ที่ไหนหลวงพ่อที่ไหนพระองค์ไหนศักดิ์สิทธิ์บนจังเลยพอบนแล้วก็แก้มั่งไม่แก้มั่งแก้ตรงมั่งไม่ตรงมั่งก็ทับถมพูนทวีขึ้นไปเขาบอกว่าบางทีเนี่ยแรงสินบาทค่าสินบนเนี่ยก็จะสามารถมีอิทธิพลเหมือนกันต่อชีวิตทำให้ชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนทำให้ชีวิตเจริญก็ไม่ที่สุดรุ่งเรืองก็ไม่ที่สุดตกต่ำ มักจะตกต่ำมักจะทำอะไรติดๆขัดๆอยู่เรื่อยทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของดวงทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของกรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องของ อุบาทพินทุต้องตัวเคราะห์ตัวกรรมอะไรต่างๆอ้าวพระนารายณ์ครองเมือง ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับของหลวงปู่ครูบาคลองนี่แหละนาแก้ไขได้ถูกวิธีเป็นที่สุดเพราะนารายณ์ครองเมืองท่านสยบอาถรรพ์ ทีนี้ พวกที่โดนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหรือว่าดาวพระเคราะห์แทรกอันดับต้นๆเลยพระราหูราหูเนี่ยเป็นยักษ์อสูรสามารถกลืนกินพระอาทิตย์พระจันทร์ได้ราหูนี่ในจักรวาลนี้ไม่กลัวใครเพราะว่าได้ดื่มน้ำอมฤตเป็นยักษ์เพียงหนึ่งในไม่กี่ตนหรือน่าจะเป็นตนเดียวด้วยซ้ำเป็นอสูรซึ่งได้ดื่มน้ำอมฤตไม่กลัวใคร แล้วก็ชอบมาเบียดกับผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขด้วยแต่พระราหูเนี่ยที่กลัวสุดก็คือกลัวจักรแก้วของพระนารายณ์ หรือว่ากลัวจักรสุทัศนจักรของพระนารายณ์นี่แหละครับเหตุนี้ใครที่ทำอะไรติดขัดชีวิตมีแต่ความวุ่นวาย ไม่ก้าวหน้าเพราะโดนพระราหูเสวยอายุจึงต้องแก้เคล็ดด้วยพระนารายณ์ครองเมือง ที่ทรงจักรประทับ อยู่บนหลังพญาครุฑเพื่อสังหารราหูได้ราบคาบสุดยอดวัตถุมงคลของหลวงปู่ครูบาเมืององค์นี้แหละครับอ้าว ไหนๆก็ไหนๆแล้วให้พระคาถาท่านเอาไว้สักหน่อยหนึ่ง พระคาถาบูชาพระนารายณ์ครองเมือง ท่านว่าอย่างนี้ อิติปารามิตาติงสาอิติสัพพัญญูมาคตาอิติโพธิมนุปัตโตอิติปิโสจะเตนะโม มหาเดชาฤทธิครุฑธามหาปุญญา มหาปารมี ดวงรวยดวงเจริญดวงรุ่งเรืองสัพพเมตตาสัพพกรุณาสัพพโสถีพระวันตุเมเกิดมีแก่ข้าณบัดนี้เทิน ครับนี่คือบทบูชาพระนารายณ์ครองเมืองของหลวงปู่ครูบาเมือง ที่จริงบทอิติปรามิตาติงสาทั้งหมดเนี่ยเป็นบท บารมี30ทัศขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นพระคาถาซึ่งอยู่ในฝักในฝ่ายของพุทธาคมโดยแท้เมื่อมาใช้กับ พระคาถาของมหาเทพในการปลุกเสกพระนารายณ์ก็ก่อให้เกิดเป็นพุทธานุภาพแล้วก็เทวานุภาพโดยพร้อมมูลโดยทั่วกันครับ พระนารายณ์ครองเมืองของหลวงปู่ครูบาเมืองที่ผมนำมาให้ท่านชมนี้ท่านจะเห็นว่าโอ้โหเนื้อสีทองเหลืองอลามแต่ที่จริงไม่ใช่ทองจริงนะครับทองแบบนี้เขาเรียกว่าทองจังโก้ในภาคเหนือเราจะรู้จักทองจังโก้เป็นอย่างดีทองที่ ท่านโบราณชนโดยทั่วไปท่านมักจะเอามาสร้างเอามาแผ่เพื่อที่จะห่อหุ้มองค์พระธาตุอย่างเช่นพระธาตุหริภุญชัยก็ดีพระธาตุลำปางหลวงก็ดีก็จะมีทองจังโก้เนี่ยเป็นส่วนผสมในการตี เพื่อที่จะห่อหุ้มองค์พระธาตุให้ปรากฏเป็นทองสีสวยงามทองจังโก้ว่าจริงๆแล้วก็เป็นทองคำชนิดหนึ่งเป็นทองคำเปอร์เซ็นต์ไม่สูงมากแล้วก็มีส่วนผสมของโลหะธาตุอย่างอื่นซึ่งทำให้เกิดความเหนียวทำให้เกิดความคงทนนะครับเรียกว่าทองจังโก้ ครูบาอาจารย์หรือท่านโบราณชนชาวล้านนาเนี่ยรู้จักทองจังโก้มานานแล้วหลวงปู่ครูบาเมืองนี่ท่านก็เป็นครูบาอาจารย์เป็นพระเกจิล้านนาเหมือนกันท่านก็สร้างพระนารายณ์ครองเมืองเนื้อเนี่ยผมชอบมากเป็นเนื้อทองจังโก้สีออกเหลืองเรืองรองคล้ายๆทองสุกปลั่งคล้ายๆทองดอกบวบเหมือนกัน ทองดอกบวบนี่ก็เป็นทองอีกประเภทหนึ่งนะพระนารายณ์ครองเมืองเนื้อทองจังโก้เนี่ยสวยงามแล้วก็จำนวนการสร้างเพียงแค่999องค์เท่านั้นนะครับ จำนวนสร้างก็ไม่เยอะรูปแบบวัตถุมงคลเทวศิลป์นี่ช่างปั้นได้สวยงามมาก ที่สำคัญเลยก็คือมีอิทธิคุณสูงส่งทางด้านหนุนดวงคุ้มครองดวงแล้วก็ช่วยก่อเกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตครับก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับวัตถุมงคลประจำคลิปนี้คือพระนารายณ์ครองเมืองเนื้อทองจังโก้ของหลวงปู่ครูบาเมือง นะครับฝากกันเอาไว้ด้วยครับคลิปนี้คงจะต้องขอสมมติยุติจบลงเพียงเท่านี้ท่านชมคลิปแล้วเกิดอยากได้อยากบูชาวัตถุมงคลท่านกรุณาชมต่อไปให้ถึงที่สุดในตอนท้ายแล้วจะปรากฏ QR code ขึ้นมาเพื่อให้ท่านหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสแกนเมื่อท่านสแกนแล้วจะก่อกำเนิดเกิดเป็นลายทีนี้ท่านกับผมก็จะได้พบปะพูดคุยกันได้อย่างสะดวกส่งรูปพระเครื่องให้ท่านชมได้อย่างจุใจเลยทีเดียวก่อนจะจากขอประสาพรให้คุณผู้ชมทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาศัตรูวีทาวินาศสันติ สวัสดีครับ